สวัสดีครับ ท่านคงรู้จักผมดี ผมคงไม่ต้องแนะนำตัวแล้ว ฮะ
Okay, whoever's up there picked the wrong fucking apartment.
โอ เค ครับอย่างที่มันบอกนะฮะ เรามาอยู่กับเกม อะไรวะ ลืมเกมเหี้ยอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่า พอเราเล่นนานๆไปแม่งมันฮะ กระสุนแม่งไซโค้งได้ฮะ มี skill นะฮะ เยสเกมนี้ผมอุตส่าห์หน้ามืดตามัวโหลดมาเล่นนะ <laughs> ไม่ได้ซื้อจริงด้วย
A few months ago, if I'd been awakened by a couple of cops rummaging through my place, I'd be pissing myself and trying not to absolutely cry, but,
เป็นเกม ที่มันเป็น หนังมาก่อนไง หนัง เรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้อะฮะรู้ว่ามันสนุกอะ
a lock and a half
เดี๋ยวคุณดูผมเล่นนานๆไปเดี๋ยวคุณก็รู้เองว่ามันเหมือนหนังเรื่องอะไรนะ
I've been looking at that picture for days and I knew every detail.
แหมแล้ว คุณจะติดใจ ผมเล่นมันนิดนึงผมยังติดใจเลยฮะ เกมนี้มันเป็นสุดยอดเอ้ย มึง มึงก็มึงตายดิมึงโดนยิงที่ขาเหี้ยโอ้โห เดี๋ยวมึงรู้เลยโอ้โหแม่งยังเก่งอะ เฮ้ย ตากูเล่นแล้วบ้างอะ ตากูเล่นบ้างอะ
Typical. First week at my dad's apartment and I'm robbed by a couple of French-ass hoonies in SWAT gear.
อยู่ไหน อยู่ไหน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  ออกมาซะ มึงตาย มึงอย่าวิ่งหนีกู เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะเราไม่ควรจะมาวิ่ง เราจับอย่างนี้ จะเข้ามา โอเค แม่งเถื่อนสัตว์กูชอบตรงนี้แหละฮะ มี skill ในการฆ่าอย่างนี้ดีครับผมชอบ มันเป็นอะไรที่ป่าเถื่อนอะไรประมาณนี้
Here comes the cavalry.
แล้วมันยิงหลอกได้ไง ยิงหลอกเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวคุณดูนะมันจะเป็นขึ้นจอสีขาวใช่ปะ สีขาวมันกระโดดข้ามไปได้เลยนะฮะ เฮ้ยอย่า cover ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง สัตว์โหสัตว์ เอ้ย ตอนนี้ มันจะเข้าเลยมันต้องเปลืองลูกกระสุน เย้ เย็ดเคโหสัตว์ ไม่น่าเชื่อกูจะเล่นแบบนี้ได้ฮะ โอ้โห ไม่ใช่ลูกกระสุนเลย ใช้นิดหน่อยนะ ถือว่าก็คุ้มใช้ได้ มีมีดมันก็ดีอย่างนี้ได้เองนะฮะแบบ ยิงพวกปะเอ้ยมันจะยิงดิฟันโชะ ยัง ปืนกลจะเป็น แมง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 ลูกซองจะเป็นพ่องพ่องแมงพ่องแมงพ่อง มุกเฟสเฟ่นะที่ไปเล่นพอยแบงกันผมเพิ่งดูวันนี้แม่งฮาสัตว์อะ headshot อะ headshot headshot นะ มันทำไมมันต้องเป็น headshot ไม่เป็น one shot วะ เยสลูกกระสุนเท่ชิบหาย มึงใช้อะไรทำวะ นี่ครับเราต้องใช้สูตรเดิมในการเล่นนะ เฮ้ย ยิงหลอกยิงหลอกก่อน ยิงหลอกก่อนยิงหลอกก่อนนะยิงหลอกก่อน ขึ้นแม่ง ฆ่าตัวเอ้ย หนีไปไหนอะ โอ้ยรู้ไหมเขาคิดถึงนะตัวเองเฮ้ย เอ้ยเอาไปฆ่าแม่ง เฮ้ยโหด ชอบ มันเป็นอะไรที่แบบแม่งฟินอะ โอเคป่ะมันฟินอะ เฮ้ยจะหลบก่อนหลบก่อนไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยหลบไปทางนี้ เฮ้ยฟันแม่งเลย เฮ้ยโหสัตว์ เฮ้ยโหด เฮ้ย เฮ้ยแม่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอแม่งเฮ้ยตั้งคอตั้งคอ เย็ดโอ้สัตว์ เฮ้ย เดี๋ยวนะเราต้องฆ่าแบบเงียบๆแบบทีนี้นะ เฮ้ยมึงไม่ขึ้นจอขาวสักทีวะ แทงหัว ปวดหัวแล้วสิท่าพาราสักนิดนึงไหม What the fuck เลย มึงคิดถูกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดฟันขา เฮ้ยโหดสัตว์ชอบว่ะ ชอบว่ะ โดนใจโดนใจปะเอาไปกินเลย เฮ้ย เอาไปกินเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โหดดี เอาอีกตอนหนึ่งเลยเอ้ยจะเอ้ยเฮีย โอ้โห แบบว่า กูคือเทพเจ้าใช่ปะ แม่งเก่งสัตว์อ่ะ ใช้ได้เลยเกมนี้ เลือกไม่ผิดจริงๆเลือกไม่ผิดจริงๆโว้โว้โว้ โว้ โว้ โว้โว้ไม่ดี อาจจะไม่ดีซะแล้วสิ เฮ้ยมึงโผล่ขึ้นมาดิ โอ้เฮียเฮียเฮีย ด้านนี้เลย ด้านนี้เอาเฮีย มึงเป็นอะไร เฮียเฮียเฮียเมื่อกี้ได้ละอะไรวะ เฮ้ย ยิงยิง โว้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  โว้ เฮ้ยเฮียเฮียเมาส์กูขยับยาก มึงเข้าใจไปด้วยนะ โอเคป่ะ เฮ้ย เฮียฟันดีกว่าง่ายดี นะ อย่าว่าอะไรกูเลยนะ ที่กูทำแบบนี้เพราะว่า ไม่รู้สิ ทำแบบนี้ก็ไม่รู้สินะ มันเพลินดีอ่ะ
Your other leg? What did you take from that picture?
ค้าเพื่อความสนุกสนานเนี่ย โว้โว้โว้อย่างนี้ไม่ดีนะ โผล่มาสิ เฮียแม่งไอ้เฮีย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  โอ้โอ้ไอ้เฮียโอ้โหเฮียแม่งเมาส์ขยับยากสัตว์ เอ้ยนี่นิดนึง เกินตลอดเลยตลอดอะ ไอสัตว์เอ้ย ไม่ต้องละไม่มีประโยชน์ เข้าตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ละ เฮ้ย เข้าไปแล้ว เยสมึงอยู่ไหนมึงออกไป หัวล่อเหรอเดี๋ยวกูหัวล่อชน เดี๋ยวรู้เลย เล่นกับใครไม่เล่นนะนาย เฮ้ยหายตัวไปไหนแล้วอยู่นู่นเลยเจี๊ยบ ไม่รู้ว่าสิท่า <laughs> ต่อไปเป็นตาของฉันแล้วนะ นายเอ๊ะแม่ง reload อีกแล้ว บ่อยยัง โดน reload แม่งจนเบื่อ เย็ดมาก นานด้วยนะนานเลยนะอย่านานสิอย่าเยอะอย่าเยอะ อ่ะ ต่อเลย เช็ด คุณนึกว่าคน ไม่มีใครใช่ไหม เยี่ยม มึงมาดิ
When I catch you, that
โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ เฮ้ย เฮ้ยข้าแม่ง มีใครมาอีกไหม ฆ่าแม่งเอาฆ่าไม่ได้ เฮ้ย นี่แหละสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่กูต้องการ สิ่งที่กูต้องการ <laughs> พอละพอละ เย็ดโหศาสตร์ ดูลาดลาวก่อน ไม่มีใครใช่ไหม ออกมา ออกมา เฮ้ย เข้าเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ นี่แหละไปทางหน้านั้นไป มึงใจเย็น กอดจอจะขาวอะ เย็ดเย็ดเย็ดหลบก่อนเอาหลบไม่ได้เย็ดเย็ดแค่ หลบไม่ได้หลบไม่ได้เหรอ <laughs> มันต้องหลบได้สิ ก็ไม่รู้สินะ แบบว่ากูต้องทำไม่ได้อะโอ้โหเขาลอย เป็นไงละมึง เฮีย เฮียเฮีย เมาส์ยิ่งช้าอยู่ What the มึงอยู่ไหน What the fuck มึงอยู่ไหน What the fuck What the fuck ขึ้นมาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ อะโดเอ้ย สุดท้ายคุณก็ทำได้แค่นี้กันละ ไม่สามารถจะกระทุ้งหนวดตรวจแมวผมได้
He can't last much longer.
แบบว่าหน้าตาดีด้วยไง คนเล่นแบบเท่เทพไง แบบเมฆพิงคิงไงนะ
Time to show these French fried fuckers
ครับ จากนี้ผมจำได้ดี โอ้โว้โว้โว้ โว้โว้ โว้ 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 โว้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  โว้เจ๋ง เฮ้ยรู้สึกว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โว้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  เยี่ยมสุดยอด อะไรจะอลัง ขนาดนั้นอลังขนาดอลังขนาดนั้นอลังขนาดนั้น สุดยอด แบบนี้
He's got to run out of meds soon.
พี่ปื้ม พี่ปื้ม อยู่ไหน ออกมาสิจ๊ะ ออกมาสิ ออกมาดิโอ้โห แม่ง มีเกาะแล้วแม่งยังหลบอีกมึงอะไรนักหนาฮะ อะไรนักหนาฮะเอาขึ้นไม่ได้ เช็ดเช็ดกูจะตามมึงทันละ มา โอ้ โอ้ไม่ กูมาอยู่ตรงนี้ กูมาอยู่ตรงนี้ อยู่ไหนไม่รู้ มาอยู่ตรงนี้เฮ้ยจะ ครับถึงที่เราต้องตัวต่อตัวกันแล้วนะ
That runs in the family, shit pants.
นายคิดว่านายเจ๋งนะเหรอ มาเจอกับกูหน่อย ได้เลยเล่นกับใครไม่เล่นใช่ไหม เล่นกับกู เดี๋ยวรู้เลยว่านรกมีจริงนะ นานอีกแล้วอ่ะ กระสุนในกระหมุนเกลียวนั่นแหละมา What the fuck What the fuck What the fuck นี่ What the fuck เนี่ยใช้สูตรนี้ เอ้ย เด็กกูรำคาญออกมา ว้าวว้าวว้าว ว้าว
Must be trying to get to shit, the helicopter.
โอ้ โอ้ มา Fighting Fighting headshot ไอ้ fighting headshot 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 โอ้โห ถึงกับเทาเลยอ่ะ เดี๋ยวเรา reload เลือดกัน โยโดโอ้ไม่ โอ้ไม่เอาโอ้ไม่เอา เอ้ยเหี้ยข้าแม่งโอ้โห
Just you and me now, Gimpy.
ว้าวว้าว เอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบก่อน
That shield is indefucking-structible. Maybe if I pin him down, I can get a better angle.
โอ้ว้าว ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว มาทางนี้มาทางนี้อ้อมอ้อมอ้อมมาทางนี้ เอาเจอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ้อมเอ้ย ทางนี้ทางนี้ เอาเจอไม่มีใครเห็นใช่ไหม รอมันไปทางนู้นรอไปรอไป รอไปทางนู้นรอไปทางนู้น รอไปทางนู้น ยิงหลังแม่งเลย เฮ้ย นี่จะหลบทางนี้นี่โอ้โห เหี้ยกู ทำอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยเมาส์กูช้า อืดมากอืดมาก หรือว่าอืดมาก รู้ป่ะ รู้ปะรู้ตัวปะว่าเมาส์กูช้ามาก โอ้ย เพื่ออะไรครับช้ามากช้ามากช้ามาก ช้ามาก ทำให้กูกำจัดยากขึ้นใช่ปะ กูยิงมึงได้หลายนัดแล้วกันตอนนี้ ยิงมึงได้หลายนัดแล้วล่ะ ยิงมึงได้หลายนัดแล้วล่ะ โอ้โหแม่งส่งพวกมาเอ้ย อ๋อ เจาะหน้าพ่องเจาะหน้าพ่องเจาะหน้าคือพ่องเหรอฮะ ไอสัตว์ ไอสัตว์นี่ไอสัตว์ไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่ ไอสัตว์นี่ เอาไอสัตว์ โว้โว้โว้ไม่ดีไม่ดี โอเค โอ้ไม่ได้แดกไม่แดกกูหรอกฮะ เชี่ยมันฆ่ายากจังวะไปเชี่ยเนี่ย โว้โว้ ดูทางนี้ ยังไม่เชื่อกูเลยเหรอ โว้โว้ ไอ้เหี้ยฆ่าแม่ง ฆ่ายากสัตว์ ไอ้เหี้ยเนี่ยฆ่ายากสัตว์ เอาเชี่ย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 ชิบหาย มันหลุดออกมาเองอีกแล้ว หลอดสัตว์ เชี่ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยโดนใคร กูจะฆ่าได้
Finally. Now let's see what all the fuss was about.
เนี่ยมันเป็นเห็นไหมเมื่อกี้เราได้ท่าใช่ไหมสเปคบาร์แม่งเนี่ยเป็นการฝึกแบบยิงลูกย้อนนะ เดี๋ยวดูผม ให้เดี๋ยวทำให้ดู อ้าว สคริปต์ได้ไหมมึงบ่นเฮียมึงร้องเพลงทำไมวะฮะ เดี๋ยวเล่นให้ดูเดี๋ยวเล่นให้ดูนะ <laughs> ตอนนี้นะ ตอนนี้เราคือย้อนอดีตไปนะเราจะไม่ดูกัน เราคงจะเล่นให้ดูคร่าวๆเกี่ยวกับการเล่นลูกย้อนนะ โอเค ไม่ได้ว่ะ ออกมาเงียบๆกัน เราต้องเข้าไปแบบเงียบๆปาทองแม่ง นี่แหละ เราได้แต้มมาแล้วนะ เข้าไป คนดูไหมมีคนอยู่ไหม ครับเรากดนี่ เนี่ยลูกย้อนยิง จอกกระบาลนะ เราให้คุณดูแค่นี้ ก็พอนะฮะ เราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นเดี๋ยวท่านผู้ชมจะจำไม่ได้ว่าเรามาจากไหนฮะ วันนี้ เราก็จบกัน จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ